สวัสดีค่ะ มิตซูบิชิสตาด้านะคะ ทุกท่านรถทรงสวยๆแต่งซิ่งมาเลยนะคะล้อแม็กสวยงามค่ะ สวยๆนะคะ เจ้าของฝากขายมานะคะ ทุกท่านคันนี้นะคะ แปดหมื่นเก้าพัน บาท มิตซูบิชิสตาด้ารถยนต์ปี เก้าหก สวยพร้อมใช้ค่ะ เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี พวงมาลัย power สีสันรอบคันสวยดูดีนะคะ แม็กแต่งงดงามค่ะหล่อๆพร้อมใช้ สวยทั้งภายนอกภายในนะคะ ราคาคันนี้อยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เครื่องดีแอร์เย็นนะคะ ขับทางไกลได้ช่วงล่างดีค่ะ เอกสารชุดโอนครบเลยนะคะ รถอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ สภาพตามในรูปเลยนะคะ เจ้าของต้องการขายเงินสดค่ะ ในราคา แปดหมื่นเก้าพัน บาท สนใจ ท่านสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้จากผู้ขายโดยตรงนะคะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยค่ะ และนัดดูรถทดลองขับด้วยตนเองเท่านั้นนะคะ เพื่อประโยชน์ของท่านเอง วันนี้แอดมินได้ใส่รายละเอียดพร้อมเบอร์โทรไว้ให้ท่านที่สนใจใต้คลิปด้วยนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยค่ะ ส่วนแอดมินต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ